ได้อะไรบ้าง
โอ้ได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะ แล้วชอบความประทับใจตรงที่แบบครูอะมาสอนจับมือแต่งหน้าเลย ด้วยความที่หนูมือใหม่มาก
อ๋อ
คือแบบเป็นคนที่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ makeup เลย
ตอนแรกก็ยังไม่รู้เทคนิคการแต่งหน้าแบบพื้นฐานเราก็แต่งไปมั่วๆค่ะ พอได้มารู้วันนี้ค่ะ มันก็ทำให้เราใช้ชีวิตประจำวันง่ายขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้เราอัดทุกอย่างให้อยู่ในเวลาแค่2 ชั่วโมงใช่เพราะฉะนั้นบางอันที่มันเร็วไปก็
2 ชั่วโมง คนผิวมันมักจะมีโอกาสเกิดสิวได้มากความชุ่มชื้นได้นะคะ ทีนี้ส่วนงานอันนี้ก็ต้องด้านน้ำต้านเหงื่อเหมือนกัน ถ้าคนที่ทำงานในออฟฟิศในตึกที่เป็นห้องแอร์เราอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ต้านน้ำขนาดนั้น เราแค่บำรุงใช้กันแดดที่แบบสารสกัดจากพวก whitening เราอยากได้แก้ฝ้ากระก็ whitening ก็คือฐานรากฐานที่เขาจะเอามาใส่ส่วนผสมนะคะว่าต้องลงแป้งผสมรองพื้นอะไรเงี้ยมันจะเกิด มันจะเกิดการเขาเรียกว่าเป็นสังขยานะคะ ภาษาพวกเราก็คือเยิ้มมันและลอกนะคะ อย่าลงรองพื้นแล้วก็ตามด้วยแป้งสลับนะคะ เพราะว่ามันจะแบบว่ามันจะคือมันเนียนอะตอนแรกที่แต่ง
ชอบเทคนิคไหนมากสุด
ชอบเทคนิคการไฮไลท์ดั้งค่ะ
อ๋อไลท์ดังใช่ไหม
ใช่ไฮไลท์ดั้งแล้วก็แบบปัดแก้ม เขียนตา เพราะว่าหนูเป็นคนที่ตาเล็กแบบเวลามองก็จะแบบตาเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วโดนแซวบ่อยมากว่าแบบอาหมวยอาตีแบบตาเล็กมาก
คือมันง่ายมากขึ้นนะคะแล้วก็คิดว่ามันสวยขึ้นด้วย จากที่แต่งแบบประจำของเราอะค่ะ
บางคนลงสเปรย์มันจะเป็นรอยเราใส่ชุดที่แบบว่า ตัวเนินไหล่ตัวอะไรเงี้ยเราก็ต้องเนี่ยลงมาลองพื้นให้มันหายให้มันเราจะ shading เหมือนเวลาเรา แล้วเราแรงเอาประมาณเดียวกัน
ถ้าหน้าเรากว้างเราต้องการให้หน้าเราแคบลงเราจะใช้สีคอน
คอนซีลเลอร์ก็ได้เป็นตัวปาก
เป็นสีสุภาพเป็นสีสามัญ
ใช่ วิธีการลงลิปสติกจะเหมือนคล้ายๆที่แจงลงคอนซีลเลอร์ตัว stick เมื่อกี้ก็คือแจงจะใช้แปรง ใช้การวิธีการ melt มันอะทำให้มันแบบเนื้อมันแบบละลายก่อนอะแบบเนี้ย ใครจะทาปากแบบ เมื่อกี้เต็มมาจนถึงเกือบหูเลยใช่ไหมอันนี้ระบายมาประมาณนี้ทีมงานพี่เบิร์ดใช่ไหม
ท้ายก็ ใช่ใช่ใช่
พอออกแล้วก็แค่อย่างนี้ ไล่ดั้งได้ไม่ใช้แต่ว่าไล่ดั้งแบบไม่ใช้แปรง
อยากจะฝาก
แนะนำเพื่อนๆเลยแนะนำแบบแนะนำมากๆเพราะอาจารย์แบบเป็นกันเอง friendly น่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็เทคนิคเยอะมากอัดแน่นภายใน2 ชั่วโมงจบแน่นอน
สนุกสนานเลยเนาะบรรยากาศ
ใช่สนุกมาก